มาค่ะเราจะให้ฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบเล่นน้ำดูเดินลงมา
อ๋อ กรงใหม่ที่เราประมูลนะพี่เวลามันเริ่มนับอะเริ่มต้นเริ่มเริ่มถ้ากรงใหม่เป็นชื่อราคา ตรงนั้นอะคือราคายังสูงอยู่
แล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่เป็นลูกค้าฟาร์มเรานะคะทั้งลูกค้าลูกฟาร์มนะคะพี่ๆถ้าใครนะคะในการเลี้ยงนกที่ทำไม่เป็นนะคะทำเลี้ยงนกไม่เป็นนะคะเพาะพันธุ์ไม่เป็นไม่ต้องเครียดนะคะทักแชทมาหากระต่ายได้นะคะเดี๋ยวกระต่ายจะดูแลพี่ๆเพราะกระต่ายบอกแล้วว่าเราจะดูแลกันหลังการขายนะคะทั้งลูกค้าลูกฟาร์มสำหรับฟาร์มเรานะคะตรงนี้เป็นสำคัญในการดูแลลูกค้าลูกฟาร์มนะคะพี่ๆไม่ต้องเครียดคนเดียวนะคะแบ่งปันเอาความรู้ดีๆนะคะของฟาร์มเรานะคะไปปรับใช้นะคะรับประกันได้เลยว่าพี่ๆจะเลี้ยงนกอย่างมีความสุขแน่นอนไม่ต้องเครียดนะคะใครที่เป็นลูกค้าลูกฟาร์มนะคะทักแชทหากระต่ายได้ปรึกษาเรื่องการเลี้ยงการเพาะได้นะคะเพราะว่าเราจะดูแลหลังการขายทั้งลูกค้าลูกฟาร์มเนาะอย่าลืมนะคะพี่ๆยังมีกระต่ายนะคะอยู่นะคะถ้าพี่เครียดหรือมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงนะคะทักมาเลยนะคะแต่กระต่ายจะให้เฉพาะลูกค้าลูกฟาร์มของกระต่ายเท่านั้นนะคะลูกค้าลูกฟาร์มของกระต่ายกับคุณหน่องเท่านั้นนะคะเราถึงจะแนะนำให้เนาะสำหรับใครที่อยากได้ความรู้ดีๆในการเลี้ยงการเพาะพันธุ์นะคะบอกเลยว่าฟาร์มเรา นะคะสุดยอดแล้วของการดูแลเลี้ยงนกหัวจุกนะคะเพราะเรามีเจ้าของฟาร์มที่มีประสบการณ์มากกว่าสิบกว่าปีนะคะสิบกว่าปีนี่คือน้อยมากนะคะแต่มากกว่านั้นนะคะในการเลี้ยงโอเคนะคะใครที่สนใจก็ทักแชทหากระต่ายจองกันได้นะคะพี่ๆรีบๆกันนะเดี๋ยวจะ